โยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยวันนี้อยู่กับผมเบนฟิลิปเช่นเคยนะเรามาอยู่ที่บ้านของคุณป้านั่นเองทักทายหน่อยครับคุณป้าดูเหมือนว่าจะยังสดใสร่าเริงเหมือนเดิมนะ
จักโก้
เอเลียสจะมาที่บ้านของคุณป้าแล้วก็เขาจะมาหัดทำแพนเค้กที่ครัวของคุณป้าซึ่งคุณป้าเชี่ยวชาญเรื่องนี้เฮ้ยผมเคยกิน
สูตรเด็ด
งั้นเราเข้าแผนกันเลยเรามีอุปกรณ์ให้เอเลียสทำแพนเค้กในวันนี้เป็นเซตทำแพนเค้กพร้อมกระทะเลยล่ะแล้วเราจะแกล้งเอเลียสยังไงวันก่อนเอเลียสนั้นไปทำอะไรมาครับคุณป้า
มันเข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่ตัวนั้นเอเลียสน่ะเขาแพ้ผงชูรส
ตัวเท่าควายมันยังแพ้ผงชูรสอีกกากชิบหาย
ใช่แล้วเอเลียสแพ้ผงชูรสและแพนเค้กจะต้องผสมผงชูรสลงไปเราเลยจะแกล้งเอเลียสโดยวิธีนี้โดยการผสมผงชูรสนั้นเข้าไปในส่วนผสมของแพนเค้กนั่นเอง และนี่ก็คือน้ำตาลซึ่งเอเลียสต้องใช้มันกับแพนเค้กเอาละผสมแล้วนะคิดว่าไงคุณป้า
ป้าว่าพอแล้วมั้งมันเปลืองนะเนี่ยเก็บไว้ให้ป้าใช้บ้างนะ
คุณป้าจะใช้มันจริงๆเหรอ คือมันผสมกันแล้วกับน้ำตาล
ใช่เหรอ
ใช่มันผสมกันแล้ว
ฮะ
โอเคตั้งกล้องเสร็จแล้วพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วมันต้องตามแผนของเราแน่ๆ
เอเลียสมาแล้ว
คุณป้าอยู่ไหมนะ อยู่มาทำไม
เดี๋ยวเข้ารีบมา ตัดภาพไปดูเอเลียสกันเลย
ผมน่ะดูในเน็ตมาแล้วคุณป้าไม่ต้องบอกผมหรอกนะรอลิ้มรสได้เลยแซ่บเอเลียสไปนั่งสบายสบายรอเลย
กูไปก็ได้
ไก่แค่แพนเค้กมันทำไม่ยากหรอกคุณป้าไม่ต้องห่วงหรอกนะเข้าใจไหม
อย่าไปหยิบน้ำปลามาใส่นะ
แพนเค้กที่ไหนก็ใส่น้ำปลาเด้าก็ใส่กะปิต่างหากล่ะใช่ป่าวะ แม่ก็ค่อยทำให้เป็นแผ่นเนี่ยนะ เอวผิวเอ้ยย่าทำแพนเค้กทำไมมันรู้สึกมีอารมณ์วะเดามันเตาไฟดีไหมนะฮะเอาหำทอดแพนเค้กดีไหมนะ
อะไรของเขาเนี่ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับคุณป้าเฮ้ยทำไมมันเหนียววะเนี่ยค่อยเข้มข้นพอดีหน่อย สุดยอดโอ้ยเชฟเลียด โรยผักชีหน่อยละกันเพื่อหน้าตาที่สวยงาม ต้องใช้คุ้มค่าอย่าให้เหลือแม้แต่นิดเดียวเนี่ย คุณป้าเสร็จแล้วดูให้หน่อย
เร็วเข้าเร็วเข้ารีบตามไปดู
เนี่ยผมเพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยคุณป้า
มันจะกินได้ไหมเนี่ย
ได้แต่กินไม่ได้ก็ทิ้งไปต่อไปมึงในกระทะ มึงจะออกมาเป็นรูปร่างอะไรวะ อย่ามา ครับครับ โชคดีที่ไปติดเพดานเหมือนเดิม เนี่ยได้อยู่ได้อยู่สุดยอดแห่งเชฟเลียสก็ต้องแก้ปัญหาได้อยู่แล้วเว้ยมาเลยครับ ว่าไงคุณป้ามาแอบล้วงสูตรผมใช่ไหม
มาดูเฉยๆ
ผมน่ะกลายเป็นเชฟเลียสกระทะเหล็กไปแล้วจะมาวิจารณ์ให้เกียรติผมด้วยใช่ไหม
ไหนให้ป้าตรวจสอบความเรียบร้อยหน่อย
นี่ไงครับเนี่ยอร่อยมากเลย
อะไรล่ะเนี่ยนั่นมันผงชูรสไม่ใช่น้ำตาลนะจะบอกว่าใช้ไปแล้ว
อะไรนะ
แล้วมันกระปุกผงชูรสไม่ใช่น้ำตาล
ใช่เหรอมันก็เขียนว่าน้ำตาลอยู่นะนี่ไงอูมามิอูมามิเนี่ยมันน้ำตาลน้ำตาลที่ไหนวะ
มันก็ไม่ใช่น้ำตาลไง
มันคือผงชูรส
หยิบผงชูรสเยอะๆเนี่ยระวังมันผมร่วงนะสูตรไหนเนี่ย
มันใช่ป่าวะ
ถ้าไม่เชื่อก็ลองอ่านดูดีๆเนี่ยมันติดไว้เนี่ย
ไม่ใช่น้ำตาลนะแต่มันเป็นผงชูรสนะจ๊ะด้วยแต่สวยแล้วกูดันใส่เข้าไปเยอะอีกต่างหาก
เชื่อหรือยังล่ะทีนี้
กินหมดไปแล้ว2 แผ่นด้วยตายตายนะกู ใส่ไปอย่างเยอะผมอยากถามว่าใครมันเป็นคนทำบอกผมมาเถอะ มันต้องเป็นไอ้เบนคนเดียวคนนั้น
ไปที่รถเดี๋ยวเข้า เอเลียส
มึงใช่ไหมคิดว่าเนี่ยหลังออกมานะมึงออกมา กูใส่ตากล้องก่อนนะ มึงทำใช่ไหมแต่ผมกูร่วงขึ้นมามึงรับผิดชอบไหมเส้นทางถูกเชฟกระทะเหล็กกู
เอเลียสไม่เอานะ
มึงอย่าขัดขืน
เอเลียสฉันใส่ไม่เยอะเอเลียส
ใส่ไม่เยอะหรอมึงมาเนี่ยมึงมาฟังรสชาติที่กูได้ลิ้มลองลิ้นกูเฟือนไปหมดแล้วนะอีกไม่นานขนกูจะร่วงทั้งตัว
เฮ้ยฉันไม่เกี่ยว
ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาได้แกล้งแต่กูไม่มีอะไรทำกันเลยไงว่าเฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกนะเอเลียส
กูขมคอไม่เป็นไรเหรอ
นายแข็งแรงอยู่แล้ว
กูป่วยทันทีแล้ว
เราจะพานายไปเช็คอาการก่อน
พากูไปโรงพยาบาลหน่อยนะไม่งั้นกูตายนะมึงก็รู้ว่ากูแพ้ผงชูรสเนี่ยกูต่อสู้มันไม่ชนะสักทีนะกูจะเอามันไปเผาทิ้ง
อะไรนะ
เผาแม่งทั้งขวดนะ
แล้วนี่มันโรงพยาบาลเหรอเอเลียสฉันว่าไม่ใช่ละมั้ง
ฮะหมอมาไหนหมดวะ ตอนนั้นไม่หมอป่าวะ
เอเลียสจะไปตรงนั้นเขาบอกให้เราพามาหลังโรงพยาบาลทำไมเนี่ยมันจะมีหมอได้ไงเล่า
หมอไปไหนหมดแล้วมันหยุดวันหยุดแล้วไงนะ
เอเลียสฉันจะบอก
หมอไม่มาโรงพยาบาลกัน
อะไรนะ
กูไม่เห็นหมอสักคน
ก็นี่มันหลังโรงพยาบาล
ไม่เกี่ยวหรอก
เกี่ยวสิ
ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยว
ไม่ว่าจะข้างหลังข้างหน้าก็ต้องทำหน้าที่ดิวะแบบนี้เนี่ยอู้งานชัดๆเลยไม่ต้องมีพนักงานล้างจานบ้างก็ยังดีนะ
เขาอยู่ข้างหน้าหมดเอเลียส
แล้วกูมาทั้งหลังทำไม
ก็นายบอกฉันให้พามาข้างหลังไงเอเลียสฉันก็พานายมาแล้ว
ผงชูรสมันทำกูเบอร์
แล้วนายจะทำไง
กูก็ตาย
แล้วไงต่อ
สมองกูรวนหมดเพราะผงชูรสแล้ว
แล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย
คือมึงต้องพากูไปกูบวชขี้ตอนนั้น
นายไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย
กูรู้ละกูต้องการแอลกอฮอล์แล้วเหล้าขาว
ทำไมเขาต้องกินเหล้าขาวด้วยมันช่วยได้เหรอเอเลียสเอเลียส
มันจะทำให้ป๋าปึงปังขึ้นมาอีกครั้ง ใส่มาแล้วกึบหนึ่งรู้สึกว่าดีขึ้นมากๆเลยครับจวดจวดจวด
เอเลียสมีเด็กด้วยนะนายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เมาได้ที่แล้ววะเฮ้ย จวดครับจวดจวดไม่จวดงั้นเหรอ ลำว้าไม่ต้องไปหาหมอละ
นายดีขึ้นเหรอเอเลียสอย่าบอกนะว่าดีขึ้นจริงๆ
ผมมันทำให้ป๋าสดชื่นขึ้นมาเลยทันทีแล้วล่ะเมามันเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมาก็ทำให้ปึงปัง
ดูสินั่นคนมองนาย
จะจวดกันเปล่า เฮ้ยอันนั้นไม่เล่าสีว่ะเฮ้ยผมออกน้ำแข็งเองไปเจอกัน เฮ้ยหนุ่มนั้นมันจะเอาเหรอวะ
สวยแล้วไงคุณลุงเห็นนะเอเลียสนายทำมาอะไรของนายเนี่ย
เฮ้ยก็มาเลยครับอยากเดี่ยวอยู่แล้วอ่ะแต่ทางนี้ดีไม่เดี่ยวดีกว่านะกูกลัวคุณลุงมีปืนอ่ะตาย น่าจะตายแน่นอน นัดเดียวจอดอะไรแบบเนี้ย
มันก็แง่สิเอเลียส
แต่ไม่แน่นะถ้ายื่นขวดเหล้าให้ลุงอาจดีใจก็ได้ว่ากูจะไปแจ้งตำรวจละ
นั่นจะแจ้งตำรวจทำไมเอเลียส
ข้อหา
ข้อหาอะไรเอเลียส
เอากูขี้ก่อนดีกว่า
เอาจริงดิเอเลียส
ว้ายคนมันปวด ยังไงก็ได้ฮะเอาไอ้เงียบๆดิพวกมึงอ่ะเดี๋ยวคนเขาก็รู้หรอก
ไม่เอาหน้าเอเลียส
กูไปขี้แม่งละ กันไว้ก็ได้วะ
ฉันพาไปแวะปั๊มก็ได้นะเอเลียสแล้วมันก็ฝนตกด้วยเนี่ยคนข้างนอกก็ตั้งเยอะน่ะ
ไอ้เบนมันแค่คนเดียวเองมึงเห็นไหม
ปิดประตูก่อนเถอะเอเลียส เดี๋ยวฉันพาไปแวะปั๊มนะ
ก็ขี้แถวๆนี้มันก็เป็นปุ๋ยให้ธรรมชาติอยู่ดีแล้วมันไหลไปแล้วมันเติบโตขึ้นต้นไม้เติบโตใหญ่ขึ้นมันต้องเป็นพวกขี้ของปลาเลียดนี่กูกำลังจะสร้างความดีให้กับโลกนี้นะ ที่กูเคยพูดไว้กูจะไปแจ้งตำรวจ มึงต้องพากูไปแจ้งตำรวจเพราะว่ากูจะแจ้งจับมึงกูไม่มีรถไปถ้ามึงไม่พากูไปกูก็จะเดินไปเองแล้วกูก็จะป่วยตายก่อนหรืออาจจะจมน้ำตายเพราะนอกฝนตก
เหตุผลอะไรที่ฉันต้องพานายไปแจ้งความจับฉัน
มึงไม่พากูไปกูงอนบอกว่า
เอเลียสขอร้องละไม่เอานะ
กูจะปรับมึง200ข้อหาผงชูรสเยอะเกินไปเตรียมตัวเลยมึงกูจับมึงขัง2 ชั่วโมงแน่ขอโทษพี่ชาย
เอเลียสนายเจ้าจริงเหรอ
ป๋าจะบอกแล้วว่าป๋าไม่ได้ล้อเล่นกับเรื่องผงชูรสหรอกนะจุกู
เขาเอาจริงเหรอเนี่ย
พวกมึงน่ะเตรียมตัวมาเลยพวกสมรู้ร่วมคิดน่ะ
แจ้งความเรื่องผงชูรสเนี่ยนะ มันมีที่ไหนแล้วก็หานี่ ฉันว่าคงนานเราไปรอเขาที่บ้านดีกว่าฉันมารอนายที่บ้านเอเลียสเป็นยังไงบ้างเรื่องผงชูรส
ตำรวจก็บอกว่ากูเสียบมา
ตั้งสติเอเลียสค่อยๆพูดให้ฉันเข้าใจเสพอะไรของนายน่ะ
บอกว่ากูเสียบผงชูรสก็ส่งกูไปโรงพยาบาลบ้านแล้วเนี่ยคุณตำรวจใจเย็นครับผมไม่ได้เมาผมไม่ได้เสียบผมเล่นอาวีดึกเกินไป
อะไรนะ
คุณตำรวจผมไม่เป็นอะไรผมกลับก็ได้ผมไม่เป็นอะไรแล้วปล่อยผมไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ชายผมก็มารับแล้วเนี่ยฮะบอกให้ปล่อยไงฮะ ไม่เอานะไม่เอาจะใส่กุญแจมือ